ถ้าคุณแม่คนไหนที่ทำเสื้อผ้าเด็กนะคะ แนะนำให้สร้างตัวตนในมุมของการเป็นคุณแม่ท่านหนึ่งที่จริงใจแล้วก็ใส่ใจลูกมากๆนะคะ แล้วก็ต้องเล่าอธิบายในมุมของคุณแม่ที่แบบเฮ้ยเราก็รักลูกเรามากๆ ในการที่จะดีไซน์ชุดเลือกผ้าหรืออะไรแบบนี้เราต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกของเรา และเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันดีกับลูกเรา เราก็อยากจะแบ่งปันแล้วก็บอกต่อให้กับแม่ๆท่านอื่นในมุมประมาณนี้ค่ะแล้วก็เสริมอีกนิดนึงนะคะ ด้วยความที่เราเป็นคุณแม่แล้วเราทำเสื้อผ้าเด็กใช่ไหมคะ เราจะมีจุดที่ได้เปรียบคือเราจะรู้ว่าผ้าแบบไหนที่ดีต่อผิวสัมผัสของเด็กหรือแบบไหนไม่ดี หรือดีไซน์ประมาณไหนที่เหมาะแก่การสวมใส่จริงๆ อันนี้ก็จะเป็นจุดที่คุณถ้าเป็นคุณแม่เนี่ยเราก็จะได้เปรียบแบรนด์อื่นๆที่แบบถ้าเขาไม่ใช่คุณแม่เขาก็จะไม่รู้จุดเล็กๆน้อยๆหรือจุดที่มันเป็นปัญหาจริงๆสำหรับแบบเฮ้ยเสื้อผ้าเด็กแบบนี้มันอาจจะไม่ได้เหมาะกับเด็กในการใช้ชีวิตหรืออะไรพวกนี้ค่ะ ลองดึงปัญหาเหล่านี้ขึ้นมาเล่าแล้วก็ present ว่าลูกเราใส่เสื้อผ้าแบบนี้มีปัญหาแบบนี้ เราก็เลยรู้สึกว่าอยากจะดีไซน์แบบนี้เพื่อมาแก้ปัญหาจุดนี้นะ อะไรพวกนี้นะคะ ลองดึงสิ่งเล็กๆเหล่านี้ค่ะ เอามาเล่าเพื่อเล่าผ่านลูกของเรา และแม่ๆที่เขามีลูกเหมือนกันเขาจะเข้าใจปัญหาเดียวกันค่ะ